สวัสดีครับยังอยู่ในเรื่องของ coulomb law อยู่นะฮะข้อนี้เป็นข้อที่ 5 โจทย์ก็บอกงี้ฮะถ้าในระบบประสาท มีการส่งผ่านโซเดียมที่มีประจุบวกนะฮะด้วยอัตรา 5.6 คูณ 10 ยกกำลัง 11 ต่อเมตรนะฮะเขาบอกว่าถ้ากำหนดให้ไอออนของโซเดียมเนี่ยมีประจุเท่ากับบวก E นะฮะเขาบอกว่าจงหาขนาดของประจุในหน่วยคูลอมที่ไหลผ่านระบบประสาทที่มีความยาวเท่ากับ 1.5 เซนติเมตรอ่ะข้อนี้ก็ไม่ยากนะฮะreference มันก็คือมาจากอะไรครับ มาจาก Young and Freedman นะฮะ University Physics เป็น edition ที่ 13 นะฮะ เป็นไงฮะ solution ก็ข้อนี้ก็ไม่ยากแทนค่าแล้วก็เปลี่ยนหน่วยนิดหน่อยแค่นั้นเอง ถูกต้องไหมฮะ เพราะนั้นเป็นไงฮะ สิ่งที่เรารู้ก็คืออะไรครับ บวกอะไรฮะ บวก e มีประจุเท่ากับเท่าไหร่ครับ 1.6 คูณอะไรฮะ 10ยกลบ19 คูลอมเพราะนั้นเป็นไงฮะ 5.6 คูณ 10ยกกำลัง11ของไอออนโซเดียมหรืออะไรฮะ 5.6 คูณ 10ยกกำลัง11 บวก e ก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็จับอะไรฮะ จับ 5.6 คูณอะไรฮะ 10 ยกกำลัง11 คูณด้วย1จุดอะไรฮะ6คูณ 10 ยกกำลังลบ19 หน่วย 5.6 คูณ 10 ยกกำลัง 11 ก็คืออะไรฮะ ก็คือโซเดียมบวกหรืออะไรฮะ เขาบอกว่าเป็นอะไรฮะ เป็นบวก e ก็คือ 1 ไอออนของโซเดียม เป็นไงฮะ carry หรืออะไรฮะ หรือมีประจุสุทธิเท่ากับบวก e นั่นเอง ถูกต้องไหมฮะ เพราะนั้นเป็นไงฮะ 5.6 คูณ 10กำลัง 11 โซเดียมบวกก็คือ 5.6 คูณ 10กำลัง 11 e บวกหรือบวก e นั่นเอง โอเคนะฮะ ในขณะที่ 1.6 คูณ 10ยกกำลังลบ 19 ก็คืออะไรฮะ ก็คือคูลอมต่อแล้วฮะ คูลอมต่อ อะไรฮะ ต่อบวก e นั่นเอง โอเคนะฮะ เพราะนั้นเป็นไงฮะ ตัวนี้ก็คืออะไรครับ ตัวนี้ก็คือบวก e คูณด้วยอะไรฮะ คูณด้วย c ส่วนอะไรฮะ บวก e เพราะนั้นบวก e ก็ตัดบวก e ถูกต้องไหมฮะ เพราะนั้นหน่วยที่ได้ก็จะเป็นอะไรครับ คูลอม คูณกันออกมาก็ได้เป็นอะไรฮะ ก็ได้เป็น8จุดอะไรฮะ 8.96 คูณอะไรฮะ 10 ยกกำลังลบ8คูลอมเพราะนั้นเป็นไงฮะ ตัวนี้ก็คือเป็นปริมาณของอะไรครับ ปริมาณของ ประจุที่อะไรฮะ ที่ไหลผ่านระบบประสาทที่มีความยาวเท่ากับอะไรครับ มีความยาวเท่ากับ 1 เมตร ถูกต้องไหมฮะ เพราะว่า 5.6 คูณ 10กำลัง 11 ก็คือบวก e ต่อแล้วฮะ ต่อเมตร ถูกต้องไหมฮะ เพราะนั้นตัวนี้ก็เป็นคูลอมต่อ เมตร จากนั้นเป็นไงฮะ เราก็หา ปริมาณของประจุที่ไหลผ่านระบบประสาทที่มีความยาวแค่ 1.5 เซนติเมตรด้วยกันนะฮะ มาเทียบบัญญัติไตรยางศ์ก็คืออะไรฮะ 1 เมตรเป็นไงฮะ 1 เมตรของระบบประสาทจะมีประจุไหลผ่านได้กับ 8.96 คูณ 10 ยกกำลังลบ8 coulomb ถูกต้องไหมฮะ เพราะนั้นเป็นไงฮะ 1.5 เซนติเมตรเป็นไงฮะเราก็เปลี่ยนเซนติเมตรเป็นเมตร เปลี่ยนจากหน่วยที่ไม่เป็น SI ให้เป็น SI ถูกต้องไหมฮะ ก็คูณด้วยอะไรฮะ เซนติเมตร เราต้องการกำจัดเซนติ เพราะนั้นก็เซนติก็อยู่ด้านล่าง เราพบว่าอะไรฮะ 10 ยกกำลังลบ 2 มีค่าเท่ากับอะไรฮะ มีค่าเท่ากับเซนติ ถูกต้องไหมฮะ จากนั้นก็เป็นไงฮะ เซนติก็ตัดเซนติ เพราะนั้นก็เป็นอะไรฮะ 5 เซนติเมตรก็มีค่าเท่ากับ 1.5 คูณนะฮะ10กำลังลบ2เมตรก็จะมีจำนวนอะไรฮะประจุไหลผ่านเท่ากับอะไรครับ 8.96 คูณ 10ยกกำลังลบ8คูณด้วยอะไรฮะ 1.5 คูณด้วยอะไรฮะคูณด้วย 10ยกกำลังลบ2หารด้วยอะไรฮะหารด้วย1มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ ค่าที่คำนวณได้ก็จะมีค่าเท่ากับ1จุดอะไรฮะ 1.34 คูณ 10ยกกำลังลบ9อะคูลอมโอเคนะอันนี้ก็เป็นคำตอบข้อนี้ก็ไม่มีอะไรยาก ข้อนี้ก็จบแค่นี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ